อีก สิบสาม วันจะครบ เก้า เดือนเต็มที่เราสู้กันมาอย่างเต็มที่พ้นระลอกแรกมาได้
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยยังคงดีอยู่ คืออยู่ในระยะที่ควบคุมได้ แต่อย่างไรก็ตามห้ามประมาท
สถานการณ์ในประเทศไทยมีหลายเรื่องต้องน่าจับตามองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาเกิดการแพร่ของผู้ติดเชื้อโควิดอีกครั้งหนึ่ง
การระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ล่าสุดเนี่ยกินพื้นที่ไป ห้าสิบหก จังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะ
แล้วรอบนี้เราจะหยุดสถานการณ์ได้อย่างไร
รู้ว่าเธอเหนื่อยล้า ไม่เหลือเวลาพักผ่อน บทชีวิตยิ่งกว่าละครตอนใด วันที่เมืองสับสน ผู้คนแสนไว้วัน มีแต่เธอเท่านั้น ที่ยังสู้ยืนยัน
ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอ คุณพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ ในการต้านภัยไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับผม
แม้ไม่เห็นหน้าตา เพราะเธอสวมหน้ากาก แต่เราเห็นหัวใจภายในงดงาม อาวุธคือความรู้ ความรักคือการให้ ยืนหยัดต้านภัยร้าย ปกป้องประชาชน ฝากความหวังดี ไปกับสายลม ส่งความชื่นชม ไปถึงพวกเขา เหล่าผู้กล้าหาญ ความหวังของพวกเรา นักสู้ชุดขาว นักรบเสื้อกาว ไม่เหลือเวลาเนิ่นช้า ไม่เสียเวลาพร่ำบ่น มีแต่คนช่วยคนช่วยสร้างศรัทธา โลกไม่ได้เลวร้าย แค่เราไม่รู้เท่าทัน ทำได้คือร่วมมือกัน ผ่านพ้นไปด้วยดี ฝากความหวังดี ไปกับสายลม ส่งความชื่นชม ไปถึงพวกเขา เหล่าผู้กล้าหาญความหวังของพวกเรา นักสู้ชุดขาว นักรบเสื้อกาว
ขอบคุณครับ
แม้ไม่เห็นหน้าตา เพราะเธอสวมหน้ากาก แต่เราเห็น หัวใจภายในงดงาม อาวุธคือความรู้ ความรักคือการให้ ยืนหยัดต้านภัยร้าย ปกป้องประชาชน ฝากความหวังดี ไปกับสายลม